อันนี้ข่าตะไคร้หอมแดงพริก
อร่อยไหม อร่อยไหม อร่อยไหม
แค่นั้น
เอาเหรอ
ยาย
อะไร
ลืมโทรศัพท์ไว้ในรถ
เออ ช่างมันเถอะ มันร้อนเหรอ ไปเอาไหมงั้นน่ะ
13,000 มันโตนะ
เอากากหมูล่ะ
อยู่เฮีย กากหมูอยู่นี่นะ
ยายน้อยใส่กะทิไหม ไม่ใส่ใช่ไหม
อ๋อ ใส่
โอเค
ใส่บ่ ใส่ก็ใส่
แกงบ้านๆ ก็ได้
ไม่ต้องใส่ก็ได้ มีแต่ว่าไม่ต้อง จริงๆ มันต้องใส่กากหมูอีกแบบนึงนะ แต่ว่ามันมีแต่แบบนี้ แต่ว่ามันมีแต่แบบนี้เลยใส่แต่แบบ ใส่แบบนี้ไปก่อน
เมื่อคืนก็เข้ามามองไปนี่ก่อน ไม่งงเลย ตอนขากลับมาเนี่ย
เออ เหมือนกันนี่
กลับมาเราเรื่องตอนขากลับมาเรางงเลย กลับมาจากคุณนะ
โอ้
ชะอม
อากาศก็บ่คือบ้านเขาเนาะ
แมงลัก
อบเอาเนี่ย
ตายไหม เข้าห้องน้ำไหม
โอ้ย อยู่นี่เย็นกว่า
ลงสิ ลงไป ไปบางบัวทองเหมือนกัน
แคบๆว่าคือเขาไปไหนเลยแคบว่าบ่แม่นเด้ว่ามีว่า
เนาะ เข้าไปเข้าไปไป
นึกว่าใส่ในเข็มเก่งใส่
หมู ก็ต้องโอ้ยซื้อตัวไม่โดน
ปีพุ่นนึงกับไฟนึงเข้าบอก
เอาก่อนมาให้โดนแล้วหรือต่อนะ
โอ้ย เดือนที่แล้วนี่ก็
บอก
ส่งขึ้นไปแล้วเอานู้นไปเหลือ
พอเราเป็นส่งต่อหาเสียแล้วมันเป็นต่อไปไหน
พอว่า ก็พอเสียก็นอนเวทข้าวๆนะ เสียดายจัง เพราะว่าเวทเสียงนี่สิ